คุณครูครับ แม่นเฮาลำบากหยังกะด้อกะเดี้ยแต่
โอ้ย แนวมักเนาะ
อยู่เฮือนตากแอร์ จักอันนั่งตากแอร์ซื่อ เคลียร์โทรศัพท์ก็ยัง โอ้ย จักสิปวดหลังปวดเอว
เอ้ย มันบ่แม่นจั่งซั้น ตอนบ่ได้ใช้สมาธิ โอ้ย
หวานมาซิดเบ็ด
มันซิดเบ็ดวัน
จักตากแดด
เบิดมื้อก็ได้เด้ ว่าจะได้ซิดนี่
เบิ่ง
กินกะซ่างเด้นี่
น้ำเพียงเกิ่งแค่ก็ยังลงมานั่งอยู่
โอ้ย เขาเอิ้นนี่นะ เขาเอิ้นบ้าบ่ บ้า บ้าคนละแนวตัว ซุมบ้าต่อนกก็ต่อไป ซุมบ้าซิดเบ็ดก็ซิดไป บ้าตีไก่ก็ตีไป มักไผมักมันบ่ว่ากัน ว่าต้น บ่ได้ก็มาคือเก่านี่แหละ
บอกให้เขาค่ายแห้งคัก
โอ้ย ตัวเดียวนะเนาะ ปวดเอวพร้อม
ว่าได้ใส่เยกมีหอดเนี่ย
มันบอกกู้เขาบอกเกี่ยวเขา จักปวดเอว จักเจ็บหลังปวดขาตัว
ว่าสิเด็ดนั่งอยู่เบิดมื้อบ่ปวดว่าหั่น
ไม่ บัดสิเบ็ดบ่ เตรียมจะเที่ยงคืนหมู่นอนก็บ่หลับ มือกายหน้าผาก มื้ออื่นไปบอกไหนน้อเพิ่นว่า
ผู้ใดบ่มื้อคืนเที่ยงคืนก็บ่นอน
เออ เพิ่นข้าแต่เตรียม เพิ่นเซ็ตสาย เพิ่นว่าย้านบ่ทัน
ขึ้นสายหน้า ขึ้นสายหน้าไว้หกชุด <laughs> ฮอดเที่ยงคืนมา
มาฮอดมาตอดพ่อโตบ่
ตอดอยู่ครับ
เออ ตอดอยู่บ่
ตอดอยู่แต่บ่ได้
ตอดอยู่บ่ได้ นี่แล้วมีแต่อันรุ่น บ่รุ่นลูกหรือรุ่นเหลนหมุนมาตอด อันอมเบ็ดบ่เบิดเมีย
รุ่นบอกกันคาบขวดนมมา
เออ บ่แม่นมันแก่พ่วงมาน่ะ โรงงานนมมาเลยล่ะซุมนี่
<laughs>
โอ้ย เงียบคักเงียบดีเว้ย
เอาหวานๆ ครับ หวานๆ หวานๆ
เอาหวานๆ ไปสิได้ก่อนกันเอาเฮา